สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูมีวงกลมเล็กๆ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมจำนวน สิบสอง วงกลมนะคะ คุณครูขอเรียกวงกลมนี้ว่าเป็นตัวนับกันแล้วกันค่ะนักเรียน คุณครูจะแบ่ง สิบสอง เป็นสองกอง เริ่มจากแบ่งให้กองแรกไปสองนะคะ ที่เหลือแบ่งให้กองที่สองเป็นจำนวนสิบค่ะ และเมื่อแบ่งเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนความสัมพันธ์ของ สิบสอง ได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง แบ่งได้เป็นสองกับสิบค่ะ หรือ สิบสอง แบ่งได้เป็นสิบกับสองค่ะ จะเขียนแบบใดก็ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเดียวกัน ซึ่งการเขียนลักษณะนี้เป็นการเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม และเรียก สิบสอง ว่าส่วนรวม เรียก สอง กับ สิบ ว่าส่วนย่อยของ สิบสอง ค่ะ แล้วเราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบสอง เป็นแบบอื่นๆได้อีกไหมคะนักเรียน เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูแบบที่สองกันนะคะ เราจะแบ่งตัวนับ สิบสอง ตัวเป็นสองกองนะคะ เริ่มจากกองแรกนะคะ มีจำนวนสามค่ะ แล้วก็กองที่สองมีจำนวนเก้า แล้วเราไปเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สิบสอง กันได้แบบนี้ค่ะ สิบสอง แบ่งเป็นสามกับเก้า หรือ สิบสอง แบ่งเป็นเก้ากับสามค่ะ จะเขียนแบบใดก็ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ซึ่งการเขียนลักษณะนี้เป็นการเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สามกันนะคะนักเรียน มาดูแบบที่สามกันนะคะ เราจะแบ่งจำนวนนับ สิบสอง เป็นสองกองได้ดังนี้ค่ะ แบ่งให้กองแรกจำนวนสี่ และแบ่งให้กองที่สองได้แปดค่ะ แล้วเรามาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สิบสอง ได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง แบ่งได้เป็น สี่ กับ แปด ค่ะ หรือ สิบสอง แบ่งได้เป็น แปด กับ สี่ค่ะ จะเขียนเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบอื่นๆกันนะคะ มาดูแบบที่สี่กันนะคะ เราจะแบ่งจำนวนนับ สิบสอง ได้แบบไหนอีกนะคะ เราจะแบ่งให้กองแรกเป็น ห้า ที่เหลือนำไปให้กองที่สองกันค่ะ ได้จำนวน เจ็ด ค่ะ หลังจากนั้นเรามาเขียนรูปแบบความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สิบสอง ได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง แบ่งได้เป็น ห้า กับ เจ็ด หรือ สิบสอง แบ่งได้เป็น เจ็ด กับ ห้า จะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันเลยนะคะ มาดูแบบที่ห้ากันนะคะ เราจะแบ่งจำนวนนับ สิบสอง แบ่งออกเป็นสองกองได้ดังนี้ค่ะ กองแรก ได้จำนวน หก และกองที่สองก็ได้จำนวน หก โอ้โห ได้เท่ากันพอดีเลยค่ะนักเรียน แล้วเราจะไปเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สิบสอง ได้ดังนี้นะคะ สิบสอง แบ่งได้เป็น หก กับ หก ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวเลขเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันเลยค่ะ มาดูแบบที่หกกันค่ะ เราจะแบ่งจำนวนนับ สิบสอง ตัวเป็นสองกอง คุณครูจะแบ่งยังไงนะ แบ่งให้กองแรกไป สิบสอง ตัวเลยค่ะ แล้วกองที่สองล่ะคะ โอ้ยไม่มีเหลือให้กองที่สองเลย กองที่สองว่างเปล่า ดังนั้นเราจะมาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน สิบสอง ได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง แบ่งได้เป็น สิบสอง กับ ศูนย์ ค่ะ หรือเราสามารถเขียนได้อีกอย่างว่า สิบสอง แบ่งได้เป็น ศูนย์ กับ สิบสอง ค่ะ จำนวน สิบสอง คือส่วนรวม จำนวน ศูนย์ และ สิบสอง เป็นส่วนย่อยของจำนวน สิบสอง นะคะ เอ นักเรียนคะ ยังเหลือแบบอื่นอีกไหมนะ เราไปดูกันนะคะ ว่าคุณครูยังหลงลืมแบบไหนอีก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูแบบที่เจ็ดกันนะคะนักเรียน คุณครูหลงลืมไปหนึ่งแบบเลยค่ะ เรามาดูกันว่าคุณครูจะแบ่งจำนวนสิบสองได้เป็นสองกองยังไง แบ่งได้แบบนี้ค่ะ กองแรกนะคะได้หนึ่งค่ะ กองที่สองได้จำนวนสิบเอ็ดค่ะ และเราสามารถนำไปเขียนในรูปแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กับ สิบเอ็ด หรือเราสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งว่า สิบสอง แบ่งได้เป็น สิบเอ็ด กับ หนึ่ง ค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน เราจำนวน สิบสอง สามารถเขียนได้ทั้งหลายแบบนะคะเรามาสรุปความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของ สิบสอง กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน สิบสอง ได้ทั้งหมด เจ็ด แบบดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง ศูนย์ กับ สิบสอง นะคะ ศูนย์ กับ สิบสอง เป็นส่วนย่อยของจำนวน สิบสอง ค่ะ แบบที่สอง หนึ่ง กับ สิบเอ็ด ค่ะ แล้วแบบที่สามล่ะคะ สอง กับ สิบ ค่ะ และแบบที่สี่คือ สาม กับ เก้า ส่วนแบบที่ห้านะคะ ได้ สี่ กับ แปด ค่ะ แบบที่หกคือ ห้า กับ เจ็ด และแบบที่เจ็ดนะคะ แบบสุดท้ายคือ หก กับ หก ค่ะนักเรียน ยังมีจำนวนอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถเขียนแสดงแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ ลองไปดูกันนะคะ เรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ นักเรียน ตัวอย่างนี้คือจำนวน สิบเอ็ด ค่ะ จำนวน สิบเอ็ด สามารถแบ่งได้เป็น ศูนย์ กับ สิบเอ็ด ค่ะ แบบที่สอง หนึ่ง กับ สิบ ค่ะ และแบบที่สามคือ สอง กับ เก้า ค่ะ ส่วนแบบที่สี่นะคะ คือ สาม กับ แปด ค่ะ แล้วแบบที่ห้าก็คือ สี่ กับ เจ็ด ค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ แบบที่หกคือ ห้า กับ หก ค่ะ นี่คือตัวอย่างการเขียนรูปแบบความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่คุณครูมีเทคนิคในการเขียนรูปแบบความสัมพันธ์ง่ายๆมาให้นักเรียนดูนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูมีเทคนิคง่ายๆในการแบ่งจำนวนเพื่อนำไปเขียนรูปแบบความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมดังนี้นะคะ เมื่อเขากำหนดโจทย์มาให้ว่าจำนวน สิบห้า ให้นักเรียนนะคะ เขียนวงกลมในเศษกระดาษหรือในสมุดก็ได้เท่ากับจำนวนที่กำหนดมา ในข้อนี้คือ สิบห้า วงนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอนะคะ แบ่งออกเป็นสองกองโดยการวงกลมสองวงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ วงที่หนึ่ง นี่นะคะ ในวงที่หนึ่งได้จำนวนห้าเราก็เขียนลงไปในส่วนย่อยที่หนึ่งนะคะ เขียนได้ว่าจำนวนห้าค่ะ แล้วเราก็มาวงกลมวงที่สองนะคะ ได้จำนวนสิบค่ะ แล้วเราก็เอาไปเขียนนะคะ ในส่วนย่อยที่สองนะคะ เทคนิคง่ายๆมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนทำเองที่บ้านได้ คุณครูหวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยนักเรียนในการทำแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหม และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของจำนวนสองจำนวนขึ้นไป ซึ่งเราสามารถเขียนได้หลายแบบ อย่างเช่น สิบเอ็ด อาจเขียนเป็นหนึ่งกับสิบ หรือสองกับเก้า หรือสามกับแปด หรือสี่กับเจ็ด หรือห้ากับหก หรือศูนย์กับสิบเอ็ด ค่ะ เราสามารถเขียนได้หลายแบบ คุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ